สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเขาตะแบกจังหวัด Chonburi นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาเที่ยวดูสกายวอล์กที่ ที่นี่นะครับที่วัดเขาตะแบกนี่นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสกายวอล์กที่สวยที่สุดนะครับ เป็นสะพาน กระจกที่สวยที่สุดนะครับใน ในจังหวัด Chonburi แล้วก็เป็นสกายวอล์กที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพา เดินดูข้างในไปพร้อมๆกันนะครับว่ามีอะไรนะครับ ก็ มาในฐานะนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ใช่ในฐานะไกด์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะพาเดินดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ จุดแรกตรงนี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปนะครับ ก็จะต้องผ่านซุ้มฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะครับ ก็คือการ ผูกโบที่สะพานนะครับ เขาเรียกโบอธิษฐาน ซึ่งก็มีราคาเส้นละ สามสิบ บาท แล้วก็แต่ละเส้นก็จะมีความหมายดังนี้นะครับ สีเหลืองสีน้ำเงิน สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน สีขาว แล้วก็สีส้มนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงทางเดินทางเข้านะครับ ก็ทำซุ้มกุหลาบสวยงามนะครับ
แล้วผูกไว้ ผมผมผมว่าเดินฝั่งนี้ดีกว่ามั้งครับ เพราะว่ามันสูงนะ ผมขึ้นไปแล้วอ่ะ รอบตะกี้อะ เดินนี่ดีกว่า มันจะสบายกว่าถ้าเอาเด็กไปด้วยอ่ะ เหนื่อยนะ ผมบอกแค่นั้นแหละ ผมขึ้นไปมาแล้ว <laughs> ตรงเนี้ย
สำหรับทางขึ้นนะครับเมื่อเมื่อสักครู่นะครับก็จะมีทางแยก ก็สามารถที่จะขึ้นได้สองทางก็หมายถึงว่าขึ้นไปทางวิหารจะเป็นทางชันนะครับ ซึ่ง มีคนหนุ่มเขาบอกนะครับว่าเขา ขึ้นไปแล้ว เป็นทางที่ชันแล้วก็ ค่อนข้างจะเหนื่อยนะฮะใช้พลังงานเหนื่อย เพราะฉะนั้นคนที่มีอายุนะครับขึ้นทางนั้นก็ ต้องบอกว่าปวดน่องเหงื่อหยดนะครับ เขาก็เลยแนะนำให้ขึ้นทาง ทางลาดตรงนี้นะครับทางลาดตรงนี้ก็ slope จะมี slope ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ เดินสบายไม่ปวดขาแต่ว่าเป็นการเดินอ้อมเขา นะครับใช้เวลา ระยะทางมากกว่าแต่ว่าเดินสบายกว่า อันนี้นะครับระหว่างทางนะครับก็จะมีคน นำโบมาผูกอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นระยะระยะนะครับ จุดที่นิยมผูกก็ สะพานเมื่อสักครู่นะครับที่ผ่านมาแล้วก็สะพานกระจกด้านบน แต่ระหว่างทางนะครับ บางคนก็มานิยมไป ผูกที่นั่นนะครับก็มาผูกระหว่างทางเพราะฉะนั้นโบที่อยู่ระหว่างทางก็จะมี ปะปายนะครับ สำหรับโบตรงนี้นะครับก็ เส้นละสามสิบบาทนะครับ หรือประมาณหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ ตรงนี้น่าจะถึงแล้วนะครับ หลังจากเดินทางมา น่าจะประมาณสองร้อยกว่าเมตรนะครับ ก็จะถึง บริเวณที่เป็นสะพาน
นี่ต้องขึ้นไปหาหลวงปู่ไหม ใช่ปะ
ขึ้นไปสองข้าง
อืมตรงนู้นไปสิ
แปดสามห้าแปดสามหกแปดสามเจ็ดแปดสามแปดแปดสามเก้านะ แปดสี่ศูนย์แปดสี่หนึ่งแปดสี่สองแปดสี่สามแปดสี่สี่แปดสี่ห้าแปดสี่หก
โอ้ย เสียววูบมันเสียววูบเลยเหมือนกันนะ
你在这，
เดินมา
这边有云
เดินมามึงไม่ต้องไปมองข้างล่างมองล่าง
你走，你在那个地方就好。
มองข้างล่างมองข้างล่างมึงก็กลัวมึงมองไปข้างหน้าสิ
อ่า
มองมันก็กลัวน่ะต้องมองมึงมองไปนู่นมึงอย่าไปมองล่างมองล่างมึงกลัวอยู่แล้ว
เสียวเว้ย
อุ้ยเดี๋ยวมันล้าว
พ่อครับผมไปไม่ได้ผมกลัว
อันนี้นะครับก็เป็น วิวที่มองจากด้านบนนะครับ ด้านนี้ก็จะย้อนแสงนิดหนึ่ง ด้านหน้าก็จะมีอ่างน้ำนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นเขตอุตสาหกรรม ด้านนี้นะครับถ้ามองออกไปเราก็จะเห็น โรงงานอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นเขตอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นก็ สองด้านสองมิตินะครับเป็นวิวที่สองมิติเป็นวิวสองมิตินะครับด้านหนึ่งก็จะเป็นธรรมชาติที่สวยงามส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็น เขตอุตสาหกรรมที่อยู่บน อยู่บนอยู่อยู่ในหุบเขานะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าถ้ามองออกไปก็จะเห็นว่า จะมีเขานะครับเนินเขาเล็กเขาน้อยนะครับเป็นหย่อมๆแล้วก็ ตรงกลางก็เหมือนกับเป็นแอ่งนะครับเป็นพื้นที่ราบแล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่นะครับ
ใช่ไหม สามห้าห้าสามหรอ ไอ้เจ็ดสามสามเจ็ด
ใช่ เดี๋ยวตอนเย็นหนูไปเอาพี่ตลาดนัดอะเดี๋ยวหนูไปกับพี่บีเอาเอาเหล้าเอายาดองไว้หนูขวดหนึ่งด้วยนะ ให้หนูกินน้ำเด้อ
มึงมองพี่
พี่น้อยเอาไว้ให้หนูน้ำเด้อ
ส่งให้หนูทีเดี๋ยวหนูจะเตรียมเหล็กไว้ให้ วัดว่ากว้างยาวเท่าไหร่เนาะเออแล้วส่งมาในไลน์ โอเคจ้าจ้า
สำหรับสะพานนี้นะครับก็จะมีสองส่วน ด้านหลังนะครับก็ตรงกลางก็จะเป็นกระจกใสส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นทางปกติ นะครับ ตรงนี้เป็นทางออกนะครับ บริเวณทางออกนี่ก็จะมี วัดนะครับ มาออกทางตัววัดนี่นะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งก่อสร้างนะครับกำลังจะสร้าง เข้าใจว่าน่าจะเป็นรูปหน้าพระหรือเปล่านะครับตอนขึ้นมาก็จะมีจุดหนึ่งที่เขากำลังสร้างนะครับทำเป็นรูป พระหน้าพระขนาดใหญ่ แต่ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรูปหน้าพระหรือเปล่า ดูเหมือนกำลังจะ อยู่ในขั้นตอนประกอบชิ้นส่วน นะครับ ตอนนี้ก็ลงมาเรียบร้อยนะครับ ลงมาสู่ด้านล่างเรียบร้อยนะครับซึ่งทางลงก็จะเป็นบันไดที่ค่อนข้างชันนะครับ ลงสะดวกนะครับ ทางขึ้นก็ค่อยๆไต่ระดับนะครับแล้วก็ ตอนลงก็ เป็นทางลงที่ชันลงมาไม่เหนื่อยนะครับ ทางเดินตรงนี้ก็เป็น ทางเดินใต้สะพาน นะครับก็ เป็นทางออกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ